สวัสดีครับ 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 เราชอบนายมากเลย ขอบคุณครับ เรานี่เป็นผมเคยสัมภาษณ์เขา
อ่าฮะ
ในรายการมดดำออนทีวี
อ๋อครับ
อ่าเขาเป็นคนเขาเป็นคนเดียวครับกล้าส่วนพี่มดเขายังไงเหรอพี่ผมโอ้พี่มดก็ได้อ้น
พี่ยอมพี่ยอม
ต้องยอมเลยนะครับเพลงเมื่อกี้นี้นั่นก็คือไม่รับปากแต่จะพยายามครับนะฮะ
นะคะ มันแปลว่าอะไรอ่ะทำไมแต่ผู้ชายเขาชอบพูดประโยคนี้บ่อยเหมือนกันนะ
ไม่รับปากแต่จะพยายามคือเราไม่รับปากครับพี่แต่เราจะพยายามทำ
เออ
เรารับปากกับพี่ไม่ได้เหรอ
รับปากว่าอะไรดีครับ
เอ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อเว้นพิธีกรพี่เว้นคนเฮ้ย
อ๋อ
เว้นไม่สักคนครับครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงงเลย
เออครับ
อ่า โอเคนะคะมาเป็นเพลงนะจากน้องอ้อนค่ะ
เอาละคราวนี้เรามาคุยถึง
เดี๋ยวคราวนี้ เรื่องของ ดี ไอ วาย กันดีกว่านะ
อ่า
เคยทำงาน ดี ไอ วาย มาก่อนไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเลย
ไม่เคยเลย
อืม
ไม่เคยเลย
แล้วเป็นไงต้องมาทำครั้งแรกก็
นี่ครั้งแรก ครั้งแรกทำครั้งแรกครับก็เออตื่นเต้นครับ
ครับตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้นแล้วเทคนิคคนอื่นเขามีแพรวๆมากเลยนะมีการปักเลือกมี painting มีระบายบนกระเป๋ามีโอ้ใช้
อ่า
อ่าสำหรับผมนะครับผมได้กางเกงยีนนะพี่
เทคนิค ค่ะ
อ่า
ผมก็สำหรับตัวผมแล้วเนี่ย ผมชอบใส่กางเกงยีนที่มันไม่มีลายเลย
อ่า
เออ
แล้วขาดขาด
ขาดขาดครับเราเจอแล้วสินะผู้ชายซาดิส
ขาดขาด ที่ฟันกางเกงไม่ขาด
ไม่ใช่ครับคือคือใส่กางเกงแบบที่มันเก่าๆหน่อย
อ๋อ
อ่า
เซอร์เซอร์
อยากอยากจะ คิดออกแบบให้มันเก่าๆหน่อยแต่
คุณจะบอกว่าคุณเอากางเกงของแรปเปอร์ไปใส่แล้วทำให้เก่า
ไม่ใช่ครับก็
อ๋อ
ถ้าผมคิดอีกแบบนึงก็อยากวาดรูปการ์ตูนใส่ลงไปน่าจะเป็นแบบคิกุอาโดเนะนิดนึง
มันดูดีกว่า
เออพูดอย่างนี้ไม่เห็นภาพกันไหน
อ่า
มันดูดีกว่า
ขอดูหน่อยกางเกงยีน ดี ไอ วาย by อ้นค่ะ
เฮ้ยเท่อ้นเท่เฮ้ยเท่
โอ้
เฮ้ยอ้นเท่เท่เท่เฮ้ยเฮ้ยเท่เท่อ้นเออเออเออเข้าท่าอ้น
เออ เออ
เฮ้ยเฮ้ยเข้าท่า
เดี๋ยวนะการ์ตูนเนี่ย inspiration จากไหนเหรอ
มีบนนี่นี่เป็นนี่เป็นอ้นล้วนๆเลยนะมอเตอร์ไซค์ชาวล็อก
ไหนนะ ดาว
บ้าง
love love love
หัวกะโหลกบินได้บ้างอะไรอย่างนี้แล้วก็ชื่ออ้นข้างหลังมีไหมข้างหลังมีไหมข้างหลังมีอีกข้างหลังเขียนว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ร็อก
ร็อกแล้วก็มีกระต่ายกะโหลก
ร็อกร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ นะ อันนี้อ้นเต็มเต็ม ความเป็นอ้นทั้งหมดอยู่ในกางเกงนี้
เดี๋ยวนะ
อ้น
อ้นช่วยอธิบายสัญลักษณ์แต่ส แต่ละสัญลักษณ์ให้ฟังได้ไหมเช่นหัวกะโหลกมีปีกนี่หมายความว่า
เอ่อสำหรับหัวกะโหลก หัวกะโหลกปีกนี่คือมาจากวงล็อกอังกฤษ
อ๋อ
วงหนึ่งครับ
ค่ะ
วงเงิน
ผม ชอบวงล็อกที่เขาสักกันเยอะๆครับ
ค่ะ
น่าจะเป็นมนต์สิทธิ์สินะ
ฮะ
ไม่
คัมภีร์ไม่ใช่ละ
อันนั้นอยู่ในใจพี่
เอาอยู่เอาอยู่ในใจอยู่ในใจอยู่
อยู่ในใจ
อ่า
ในใจข้างหลังข้างหลังอันนี้มีมอเตอร์ไซค์ที่ชอบเหรอชอบหรือว่าไง
มอไซค์นี่ผมชอบอยู่แล้วครับพวก
ชอบส่วนตัว
บิ๊กไบค์อะไรเงี้ย
บิ๊กไบค์บิ๊กไบค์อันนี้สัญลักษณ์ชาวร็อกนะ
ไป
ครับก็คือชาวล็อก
ชาวร็อกอะไรนะข้างหลังนี้บอกบอกบอกนี่อยากบอกอะไร
แล้ว ข้างหลัง
บอกว่าผมเนี่ยเป็นล็อกร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับผมนะฮะหัวกะโหลกนี่คือยาฆ่าแมลงเนี่ยเราเหมือนกับยาฆ่าแมลงอย่างนี้ห้าม
อันตรายห้ามยุ่งห้ามยุ่ง
อันตราย ห้ามกินห้ามกิน
ห้ามกินกินไม่ได้
อ่า อะไรเงี้ยเราเปล่าไม่เกี่ยว
หัวกะโหลกเนี่ยมันสื่อถึงแบบว่า แบบความซาดิสอะไรอย่างนี้
นะฮะ
เขาเป็นผู้ชายซาดิสด้วยนะ
ไม่ใช่ไงคือคือแบบอ่าผู้ชายแบบ
ทำไมครับพี่ก็อ้นอยู่ว่าอ้นตีตูดตัวเองเหรอฮะหรือว่า
ไม่ใช่ละต้องมีแส้ด้วยพี่
ไม่ใช่แล้วเอาแค่ตีตูดตัวเองเนี่ย
ไม่ใช่ครับก็เป็นเป็นชาวร็อกพี่ชอบ
เอาไม่ใช่แล้ว สัญลักษณ์สัญลักษณ์เป็น
ครับ
เดี๋ยวอ่ะ
signature
ครับผม
เอาล่ะใครอยากได้กางเกงยีน ดี ไอ วาย ไปอ้นกางเกงชาวร็อกตอนนี้ราคาที่ สามพันห้าร้อย บาทค่ะ
หนึ่งหมื่น คุณพระ
ห้าหมื่นเหรอ
สองหมื่น เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสามหมื่นสามหมื่นบาท สามหมื่นห้า นี่คือเลข ห้าหมื่น ห้าหมื่น โอ้ ยอม หกหมื่น
หกหมื่น
อย่ายอมอย่ายอมเจ็ดหมื่น อย่ายอมอย่ายอมแปดหมื่น อย่ายอมเก้าหมื่นอย่ายอมพี่แสนหนึ่งมา
แม่ค่ะแม่
หนึ่งแสนบาทโอ้ โอ้ โห เดี๋ยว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 ตัวเลขนี้ผมอยากให้พี่พูดกับปากตัวเองว่า
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น พี่ครับเอาให้เดี๋ยวนะ เอาพี่ก่อน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันพี่
โอ้โห
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน
หนึ่ง หนึ่งแสนเก้าหมื่น
เอาล่ะ
หนึ่งแสนเก้าหมื่น พี่ครับ
ขอสองค่ะขอสองค่ะ
พี่ครับ แสนเก้าพัน
แสนเก้าพันนะฮะ
แสนเก้าพันแก้เลขก่อนแสนเก้าพันแสน
แสนเก้าพัน แสนเก้า
เมื่อกี้
เก้า
พันนะ
ลดลงมานะเมื่อกี้เท่าไหร่นะฮะเมื่อกี้เท่าไหร่นะฮะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น หนึ่งแสนเท่าไหร่
ไม่แสนเก้าพันแสนเก้าพัน
แสนเก้าพันนะ
ตอนนี้อยู่ที่แสนเก้าพันแล้วเลขตรงเนี้ยหลักเนี้ยมันดูโล่งๆนะ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันบาท
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นส
ตัดสินใจ
ได้คะ
ตัดสินใจโอ้ยคุณคุณพูดเองจะปัจจัยยังไง
หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบสองบาท
หนึ่ง หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบสองบาทเดี๋ยวขอบอกขอบอกก่อนว่าถ้าปีนี้ เงินประมูลรวมเนี่ยนะครับมากกว่าสี่แสน
ค่ะ
เราเจ้าของสถิติมากที่สุดของการประมูลของแดปเปอร์ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันสองร้อย
หนึ่งแสนแล้วนะคะหนึ่งแสนสอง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 อ่ะ
หนึ่งแสนสองหมื่น ฝั่งนู้นครับ
หนึ่ง
หนึ่งแสน
สองเก้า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 หนึ่งแสนสอง
ว้าว พี่ครับพี่ครับ
แสนสาม
โดนมาแสนห้าแล้วน่ารักเลย โดนมาแสนห้าน่ารักเลยอ่ะเอายังไงครับพี่หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทและตัวเลขต่อไปมีไหมมีไหม
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวนี่ได้
มีไหม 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 เท่าไหร่ดี
อันนี้มีตัวเดียวในโลกค่ะมีตัวเดียวในโลก
โอ้โหโอ้โหแล้วโอ้โหเอาไหมเอาไหม
มีตัวเดียวในโลกค่ะ
เอาไหม ฝั่งนู้นครับฝั่งนู้นครับถ้าคุยแล้วลงได้เอาไหมฮะ เอาไหมฮะ เอาไหม
เอาไหมคะ
เอาไหมตัดสินใจ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย
หนึ่งแสน หนึ่งแสนสามหมื่น
หนึ่งแสนสามหมื่น หนึ่งแสนสามหมื่นครับ
หนึ่งแสนสามหมื่น
หนึ่งแสน หนึ่งแสนสี่หมื่นไหมหนึ่งแสนสี่หมื่นไหมสี่หมื่นไหม
อันนี้นะคะเทียบเท่ากับกระเป๋าชาแนลรุ่นคาเวียร์สีดำคลาสสิกแล้วนะคะ
หนึ่งแสนสี่หมื่นไหม สี่หมื่นไหมฮะ
เอาละค่ะ
สี่หมื่นหนึ่งแสน
หนึ่งแสนสามหมื่นห้า
หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน
ได้ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันสองร้อย
หนึ่งแสน สองร้อยยี่สิบสองบาท
ยี่สิบสองบาท
มียี่สิบสองบาทตามหลังแล้วนะฮะมีไหมฮะ
เอาอีกเลยค่ะ
หนึ่งแสน
ขนลุกนะ
สามหมื่นห้าพันสองร้อยยี่สิบสองบาทครั้งที่หนึ่ง
มีไหมคะ
และหนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันสองร้อยยี่สิบสองบาทครั้งที่สอง
เอาละและ และ
เอาไหมเอาไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไหม
ให้เวลาเปลี่ยนใจ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
หน้าไว้ เอาไหมอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เอาไหม เอาไหม หนึ่งแสน
สาม
สามหมื่น
ห้าพัน
ห้าพัน
สองร้อย
สองร้อย
ยี่สิบสองบาทครั้งที่สาม
โทษครับเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมอยากจะให้ อยากจะให้ทุกคนปรบมือดังๆให้กับผู้ใจบุญท่านนี้เลยฮะ เดินตรงกลางเลยฮะเดินตรงกลางเลยเดินตรงกลางเลยเดินเลยมาเลยฮะมาเลยร้อนจะร้อนเลยด้วยอ่า
อ่า เลยค่ะ ค่ะเชิญเลยค่ะ
นี่คือยอดที่ประมาณสูงมากๆนะครับ
เอาละค่ะ ก็ รายได้ทั้งหมดนะคะไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆค่ะจะมอบให้กับมูลนิธิสายใยไทยนะคะ
เอาละครับตอนนี้ฮะ
มอบดอกไม้ได้ค่ะ
อ่าฮะ
ท่านเชิญถ่ายรูปก่อนนะคะสำหรับผู้ร่วมประมูลในวันนี้ค่ะ
ครับผม วันนี้ครับกางเกงยีนตัวนี้นะครับนั่นคือกางเกงยีนดัปเปอร์ที่ ดี ไอ วาย by อ้นเดอะสตาร์เก้าถูกไปในราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันสองร้อยยี่สิบสองบาท
ขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ เย้ เอาล่ะ
สุดยอดอ่ะ
แล้ว
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากครับ
รู้สึกแบบ แบบการทำบุญ
อยากเยอะนะครับผมขอจับกางเกงยีนตัวละแสนได้ไหม
นะ
ขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณด้วยนะคะขอบคุณนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณอ้นด้วยนะคะ
ขอเสียงให้กับผู้ที่ประมูลได้เยอะที่สุดก่อนณตอนนี้
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ณตอนนี้ ขอบคุณครับต้นครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับครับขอบคุณครับ
แล้วเราเจอกันค่ะเอาล่ะเดี๋ยวให้อ้นถ่ายภาพไปก่อน
ว้าวเดี๋ยว เราขอพูดคุยถึงเรื่องนี้หน่อย
ค่ะ
นี่เป็นตัวเลขที่ผมไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้น ในกับท่านว่า
หู หูเลยนะผมก็หูก็คือหูคนสุดท้ายแล้วครับ
ค่ะคนสุดท้ายแล้วนะคะก่อนที่เราจะนำยอดการประมูลทั้งหมดนะมารวมกันแล้วดูซิว่าวันนี้เราได้เท่าไหร่และเดอะสตาร์เก้าคนสุดท้าย
ครับ ขอเสียงให้กับตั้มหน่อยฮะชายเก้าเก้า